ด่วนวันนี้ฝนตกหนักวันที่สองส่งท้าย ห้า มกราคม หกแปด คลื่นลมแรง ลมกระโชกแรง พยากรณ์อากาศ เรามาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิดาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า มกราคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตาม พื้นที่เสี่ยงฝนบริเวณภาคใต้ อากาศหนาวเย็นประเทศไทยทางตอนบน คลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ ลมกระโชกแรงบริเวณประเทศไทยทางตอนบน และอากาศหนาวเย็นลงในบางพื้นที่ จากลมกระโชกแรง จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดู ในด้านของพื้นที่เสี่ยงลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาในวันนี้ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในวันนี้ ในบางพื้นที่ก็เริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาแล้ว บริเวณภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ ซึ่งนะครับบริเวณพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในด้านของลมกระโชกแรงในวันนี้ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคาดว่าจะเป็นวันที่พีคสุดของลมกระโชกแรงในรอบนี้ และหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ หก มกราคม ก็ยังคงมีลมกระโชกแต่ความแรงจะลดลงบ้าง เจ็ด มกราคมเริ่มไม่มีลมกระโชกแรงเข้ามาแล้วนะครับ แปด มกราคม จนถึง เก้า มกราคม ลมกระโชกแรงถอยแล้วนะครับ และจะเริ่มกระโชกแรงอีกรอบหนึ่ง คือวันที่ สิบ มกราคม จนถึงในช่วงวันที่ สิบสี่ มกราคม หลังจากนั้น สิบห้าถึงสิบแปด มกราคม ลมกระโชกแรงถอยแล้วนะครับ และคาดการณ์อากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ในวันนี้ ห้า มกราคม จนถึง สิบห้า มกราคม หลังจากนั้น สิบหก มกราคม ถึง สิบแปด มกราคม มวลอากาศเย็นเริ่มถอยอากาศอุ่นขึ้น ส่วนในช่วงนี้คาดว่าจะเป็นช่วงที่พีคสุดของอากาศหนาวเย็น ตั้งแต่ในวันนี้ ห้า มกราคม จนถึง สิบห้า มกราคม และจะหนาวสุดพีคสุดในช่วงวันที่ สิบ จนถึง สิบห้า มกราคม ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปนั่นจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังลมกระโชกแรงในวันนี้ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าระวังบริเวณพื้นที่ จังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้ หก มกราคม สถานการณ์ก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ อาจจะมีลมเข้ามาบ้าง แต่ไม่ถึงกับกระโชกแรง หลังจากนั้นนะครับ บริเวณพื้นที่ภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่แรง ก็จะทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา แต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝน โดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ โดยส่วนใหญ่ที่ตกก็จะเป็นฝั่งตะวันออก ตั้งแต่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับ ส่วนฝั่งตะวันตกก็มีเข้ามาบ้างในบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่จังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย อาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาได้ และบางจุดบางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนตกหนักแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ เนื่องจากปัจจัยเดียวที่ทำให้มีฝนคือมรสุมประจำฤดูกาล ไม่ได้เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุ ดังนั้นฝนที่เกิดขึ้นจึงเป็นปัจจัยเดียวที่ทำให้เกิด แต่ก็ยังคงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอยู่บางพื้นที่ ส่วนการคาดการณ์ฝนและการพยากรณ์อากาศในอีก สิบห้า วันล่วงหน้า จากผอ.สมควรต้นจาน ซึ่ง ห้าถึงสิบแปด มกราคม มวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระลอก ทำให้มีอากาศเย็น และมีหมอกบางในตอนเช้าอย่างต่อเนื่อง แต่มีบางวันที่อากาศอุ่นขึ้น สลับกับเย็นลง ลมหนาวยังคงมีพัดเข้ามาแรงบ้างเบาบ้างสลับกันในช่วงฤดูหนาว ยังไม่สิ้นสุด ยังสามารถสัมผัสอากาศหนาวเย็นได้ บริเวณภาคเหนืออีสานทางตอนบน ส่วนภาคใต้ ฝนลดน้อยลงหลังปีใหม่ แต่ในช่วงวันที่ ห้า มกราคม และอีกช่วง คือวันที่ สิบถึงสิบสอง มกราคม จะมีฝนเพิ่มขึ้นบ้าง และคลื่นลมแรงขึ้น ชาวเรือต้องระวังในการเดินเรือ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ ขอให้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ห้าถึงหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย โดยต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสอง องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมอาจมีรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ